เที่ยวอีกเด้อ จะได้มาเวียดนามใหม่
เอาขอให้ทุกคนได้ MDRT แล้วมาใหม่
เย้
เอาโตเงินล้าน
มาเนี่ย
เจ้าแม่กวนอิมขอให้ได้ผู้ละล้านสองขึ้นเด้ออยู่นี่ ปีหน้า
ปีนี้ล่ะ
ปี 66 67 67 มาไหม
ได้แล้วมาใหม่
มาไหม
เอาได้ไว้มาไว้บอก
ครับ ได้มาไว้มาไว้
ได้ไว้มาใหม่เด้ มาก่อนเห็ดออกนี่
เอาสิไป เอาไตรมาสแรกซะ ท่านเจ้าแม่
แล้วสิมาก่อนเห็ดออกนี่
สิพามาเก็บเห็ดอยู่พี้นำ
ไปเก็บเห็ด มองมาสิลงโพง
<laughs>
ถ่ายเลย
เจ้าแม่กวนอิม ที่ดานังประเทศเวียดนามครับ ด้านโน้นจะเป็นทะเล
ฮาลองเบย์
ฮาลองเบย์ป่ะ
ที่มันมีอันเรือกระด้ง
ที่มีเรือกระด้ง เขาจะถ่ายออกทีวีอยู่เรื่อยๆครับ ฮาลองเบย์ เจ้าแม่กวนอิมเป็นที่เคารพและศรัทธาของชาวเวียดนามและคนทั่วโลกที่ได้มาเที่ยวที่นี่ครับ นะครับ วันนี้นายนาก็มา
<laughs>
มันดอกไม้ มันกำสิต่อเลย
พอใจอยู่นะ นายนา
นายนา โอ้ แล้ว
อย่างน้อยก็เป็นดารา
แล้วเป็นเศรษฐีเด้อทุกคนเนี่ย เศรษฐีนายนา เมืองดานัง เจ้าจอก็มาขอบุญด้วย ลิงน้อยไปนั่นละ และขอพรให้ทีมหน่วยกาฬสินธุ์ 58 ทุกๆคนได้ MDRT กันทุกๆคน MDRT เจ้าแม่กวนอิมท่านไม่รู้ ก็คือมีรายได้ 1,200,000 บาทขึ้นไปทุกๆคน ข้าพเจ้าจะเหมารถทัวร์กรุ๊ปใหญ่จากกาฬสินธุ์มาเลย สาธุ สาธุ ไปด้านหลังให้ผมหน่อยครับ